กันหมด
ได้
โอ้
ไปบ้านทักษิณไหมบ้านทักษิณ
ไหน
เดี๋ยวพาไปบ้านทักษิณ
<laughs> มันไปฉี่ใส่หน้าบ้าน
ไม่ชินเลยว่ะพี่ไม่มีหมวกกันน็อกนี่
ใช่ไม่มีหมวกกันน็อกถุงมือนี้ขี่ลำบาก
โอ้โหไม่รู้ แรงๆครับวันนี้ มาโลเลยนะ
ไม่ชินเลย
ไปอีกประมาณ5 กิโลครับพี่
โหเหรอ ถ้าไปแล้วมันไม่มีนี่นะ
ต้องมีดิ ถ้าไม่มีไปดูโรบินสันนี่
ไม่คิดไม่ฝันเลยจะได้มานั่ง
หนัก หนัก หนักกว่า
หารองเท้าแตะในเชียงใหม่ นี่เป็นการมาซื้อรองเท้าแตะที่ไกลสุดในชีวิต
มาหาไปหาที่แม่ฮ่องสอนไม่มี วนไปปลายก็ไม่มี
พี่หาตั้งแต่ระยองแล้วยังไม่มีเลย
มาจบที่โลตัสเชียงใหม่
<laughs> ให้มันจบจริงนะ เย้ ดีไม่ได้เบาะแต่ง
อ๋อจอดรถมอเตอร์ไซค์ตรงนี้
เผื่อตอนออกด้วยนะ
นี่แหละกุญแจวะพี่
เฮ้ยอย่าพึ่งเหมือนกันเลย นั่นมันอาการของพี่
ถึงแล้วครับ
กุญแจ
อยู่นี่
โอเค ไป